สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ คือตัวเองสนใจว่าเรามีปากกาทั้งใช้ในโทรศัพท์ แล้วก็ใช้กับ tablet นะคะ จะเอามาสามารถวาดรูปใน PC ได้หรือเปล่านะคะ ก็เลยลองไป search Google ดูนะคะ ก็เจอเว็บหนึ่งที่เขียนว่า เปลี่ยน Galaxy Note 8 ให้กลายเป็นเมาส์ปากการับแรงกดสำหรับ PC และ Mac ด้วยแอป Virtual Tablet นะคะ ก็เลยลองอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ลอง install โปรแกรมดูนะคะ ซึ่งโปรแกรมที่ต้อง install นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Virtual Tablet Application สำหรับ PC นะคะ แล้วก็ในมือถือหรือ tablet ชื่อว่า Virtual Tablet Lite S Pen นะคะ หลังจาก install แล้วก็ต้องมีการเชื่อมต่อนะคะ พอสมควรนะคะ ซึ่งต้องใช้ความอะไร ความเข้าใจความค้นหาดูพอสมควรว่าจะไม่ตรงไปตรงมานะคะ ก็เชื่อมต่อได้ทั้ง Wi-Fi นะคะ ตรงนี้ Bluetooth หรือว่าใช้สายก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องมีการ setting พอสมควร ซึ่งก็จะดูในเว็บนี้ได้นะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทดสอบกันดูนะคะ จริงๆเขาให้ใช้พวกโปรแกรมพวก Adobe Photoshop นะคะ แต่ที่เราจะมาลองโปรแกรมบ้านๆอย่างโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ซึ่งใน Microsoft Word 2019 Plus เนี่ยก็จะมีปุ่ม Draw อยู่นะคะ ซึ่งพอกดปุ่ม Draw เนี่ยก็จะมีปากกาให้เราเลือกนะคะ เราสามารถเลือกปากกาเลือกขนาดปากกาได้นะคะซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะเลือกปากกาสีชมพูนะคะ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็น tablet ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนให้ดูนะคะ ทีนี้อาจจะสั่นเล็กน้อยเพราะว่าอยู่ไกลนะคะทีนี้ลองดูนะคะสมมติเราเขียนปากกาผิดด้านนะคะ เราเขียนนะคะหรือเราวาดรูปต่างๆนะคะเผอิญนี่มองไม่เห็นจอชัดดีนะคะ มันก็จะเป็นไปตามรูปที่เราวาดนะคะ ก็สามารถวาดรูปได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะเดี๋ยวลองดูอีกสีหนึ่งนะคะ ไปที่ draw ก่อนตรงนี้ เราเปลี่ยนเป็นสีนี้ละกันจะได้มีความแตกต่างนะคะ เขียนวาดตรงนี้นะคะอ๋อ มันต้องลงมาข้างล่างนิดนึงมันมองไม่ค่อยเห็นสีนะคะเอาสีนี้ละกันเดี๋ยวเราจะวาดขีดให้ดูแล้วกันนะคะ ก็ยังสามารถวาดได้เลยนะคะ ก็คือก็จะสามารถสะดวกมากขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องไปซื้อเมาส์หรือว่าแผ่นรองเมาส์ในการวาดรูปเพิ่มขึ้นนะคะ ใครสนใจก็ลองดูได้นะคะว่าสามารถใช้กับโปรแกรมอะไรได้บ้างนะคะสำหรับการรีวิววันนี้จะมีสั้นๆเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ